สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิประภา บารมี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำ บทอาขยาน เรื่อง อิสริยภาษิต ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร โบราณว่า น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อัชฌาสัย เราก็จิต คิดดูเล่าเขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการ ผู้ใดดี ดีต่อ อย่าก่อกิจ ผู้ใดผิด ผ่อนพัก อย่าหักหาน สิบดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญอย่าเพ้อค่า ประมาทชาย รักสั้นนั้นอย่าให้รู้ อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แหงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไรได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน บทอาขยาน เรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถ เพิ่มประภาสพิสดู หมู่มัจฉา เหล่าฉลาม ล้วนฉลาม ตามกันมา ค่อยเคลื่อนคลา คลายคลาย ในสายชน ชนะ อยู่คู่ชนะ ไม่จากคู่ ขึ้นฟองฟู พ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพา พาฝูงเข้าแฝงวน บางผุดพ้นฟองน้ำ บางเดิมจร กระโหรี เคียงกระโห ขึ้นโบกหาง ลอยสลางกลางกระแส และสลอน มังกรเกี่ยวเลี้ยวลอดกอดมังกร ประชุมซ่อนแฝงชน ขึ้นวนเวียน ฝูงม้าน้ำทำท่า เหมือนม้าเพ่น ขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัด ชวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำดำตะเพียน ดาสเดียนดูเพลินจนเกินมา เห็นละเมาะเกาะเขา เขียวชอุ่ม โคตะคุ้มเคียงเคียง เรียงรุกหา จะเลี้ยวซ้ายสายสมุทร สุดส ยตา จะแลคว้าควันคลุ้มกลุ่มพโยม จะเลี้ยวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆ ให้วิเวกวาดองค์ พระทรงชน ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังคลื่นโครม ยิ่งทุกข์โทมนัสใน ฤทัยทวี